สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้จะพาเพื่อนๆมาชมหินอุกกาบาตหรือ Meteorite นั่นเอง ในกลุ่ม Meteorite Classification จะเป็นกลุ่มที่มีนักสะสมอุกกาบาตจากทั่วโลกมารวมกันอยู่ในกลุ่มนี้นะครับ และอุกกาบาตแท้ดูง่ายก้อนนี้นะครับ ผิวละลายชัดเจน อ่ะเพื่อนๆมาดูกันนะครับ อันนี้ภาพที่ 2 ผิวละลายชัดเจน ดูภาพแรกก่อน อยากดูนานกดหยุดดูภาพเองนานเท่าไหร่ก็ได้ YouTube จะได้ไม่ยาวเกินนะครับ แคปภาพขยายดูเองได้เลยนะครับ โอเคเนาะอยากดูนานกดหยุดดูภาพเองนานเท่าไหร่ก็ได้ YouTube จะได้ไม่ยาวเกินแคปภาพขยายดูเองได้เลยครับ ครบนะแคปภาพขยายดูเองได้เลยนะครับ โอเคครับผมทีนี้ครบ 3 ภาพละ ผมจะขยายให้ดูคร่าวๆนะครับ ผิวอุกกาบาตจะมีแร่อยู่ข้างในสีออกเขียวๆ เราจะเรียกว่าออลวีนนะครับแร่แบบนี้เรียกว่าแร่ออลวีน เดี๋ยวมาดูผิวละลายอีกด้านหนึ่ง ด้านนี้คือชี้ขึ้นบนฟ้า ผิวเขาก็เลยเดิมๆนะครับ แต่ถ้าด้านไหนชี้ลงพื้นโลกมันจะละลายแบบนี้เลยนะครับ มันเสียดสีกับชั้นบรรยากาศเหมือนใต้ท้องเรือวิ่งบนผิวน้ำแล้วเสียดสีกับผิวน้ำนั่นเอง แคปภาพขยายครับ วาบ โอ้โห ละลาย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  โอ้โห ละลายละลาย เป็นคลื่นเลยครับ เห็นไหมครับ ด้านไหนชี้ลงพื้นโลก โดนความร้อนเสียดสี แล้วก็แบบเสียดสีกับชั้นบรรยากาศโลก แล้วก็ร้อนสูง แล้วก็ละลาย มันชัดครับ นี่ด้านนี้ครับ ชี้ขึ้นท้องฟ้า ผิวก็เรียบๆนะครับ ปกติ แร่จะเห็นแยกกันชัดเจนนะครับ ระหว่างสีดำกับแร่สีออกเหลืองๆเป็นเม็ดเป็นเม็ด แต่ด้านที่ละลายนี่ ไอ้ที่ละลายไหม้นี่ไปปนกับแร่เลยนะครับ ง่ายไหมครับ ง่ายไหม อุกกาบาตแท้ดูง่าย แคปภาพขยายครับ ดูนะ ดูดูดูสวยมากครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับผม แล้วพบกันใหม่นะครับเพื่อนๆ บายบาย ไปแล้วนะครับ ภาพสุดท้ายละ ขอบคุณครับ สวัสดีครับผม